สวัสดีครับวันนี้ใจช่างแม็กนะครับ นำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมแอมนะครับ VS Sound นะครับ อ่า ครับรุ่นนะครับอ่า อี พี ขีดเก้าแปดศูนย์นะครับ อาการอ่าอาการดังเบานะครับ เปิดจากบ้านลูกค้าดังเบานะครับ แต่มาถึงช่างแมวนี่อาจจะ ดังแรงก็ได้ ไม่มีอะไรมากครับขั้นแรกเราต้องรื้อกันแล้วครับ แกะกันเห็นๆนะครับ ถ้าควันขึ้นก็ขึ้นกันเห็นๆแล้วครับงานนี้ ช่วยกันดู เป็นพยาน
สดๆเลยเนี่ย
ช่วงนี้น่ะสิหาเงิน แต่ว่ารถอะสิติดอะติด
เยอะอยู่นะครับ
น็อตโคตรเยอะเลย
เยอะเยอะเยอะอยู่ อืมอ่าส่งมาเลยครับ อ่า โอ้ฝุ่นเยอะพอสมควรนะครับ ใช้เบอร์อะไรเนี่ย มาตรฐานนะครับ สอง เอ็น นะครับ สามศูนย์ห้าห้า นะครับ ทรานซิสเตอร์แน่นอนนะครับ แล้วก็คู่ match ของเขานะครับ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า นะครับ เอ็น พี เอ็น แล้วก็ พี เอ็น พี นะครับ น่าจะใช่นะครับ N ก็น่าจะ สอง เอ็น นะครับ เอ็น พี เอ็น แน่นอน แล้วก็นี่ J นี่ก็ พี เอ็น พี นะครับ ขอบคุณก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไปก่อน